โอเคนะครับคุณผู้ชมมาต่อกันเลยฮะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูต้นสามสิบนะฮะวันนี้จะพาเดินดูเลยว่ามันมีเยอะแค่ไหนนะคุณผู้ชมตรงนี้จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะ นี่เลย ต้นสามสิบนะฮะโอเค ก็คือเส้นทางที่เราไลฟ์สดไปนะคุณผู้ชมเมื่อวาน ตรงนี้เลย อ่า เดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นช็อตๆไปเลยนะคุณผู้ชมเพราะถ้าเดินไปเนี่ยมันจะใช้เวลาค่อนข้างที่จะหลายนาทีเลย เราไปดูอีกต้นหนึ่งกันนะ อ่าคุณผู้ชมตัวนี้จะเป็นอีกต้นหนึ่งตัวนี้จะเป็นต้นที่ค่อนข้างที่จะแก่พอสมควรนะคุณผู้ชมดูลักษณะใบของเขา สีใบมันจะเข้ม คุณผู้ชมเห็นนี้ไหมฮะนี่นี่นี่ นี่ครับ เป็นต้นใหญ่เลยนะท่านผู้ชมนี่ อ่า อีกต้นหนึ่งครับผม นี่ สมมติจะเจอต้นใหญ่นะส่วนใหญ่ตรงนี้ เกิดข้างทางฮะคุณผู้ชมนี่ นี่ข้างทางแบบนี้เลย โอเคเดี๋ยวไปข้างหน้าเราตรงนู้นจะเป็นที่เราไลฟ์สดเมื่อวาน นะฮะ นี่ฮะที่เราไลฟ์สดไปเมื่อวานฮะจากตรงนี้เลย นี่ฮะต้นเขา อืม เดี๋ยวจะเดินตามทางนี้ไปเลยนะคุณผู้ชมเรื่อยๆเลยนะเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นช็อตแล้วกันนะคุณผู้ชม มันจะได้ไม่หลายนาทีเกินไปเนาะ โอเคครับ ตรงนี้อีกต้นหนึ่งคุณผู้ชมนี่ลักษณะเถา อ่า ไปต่อกันเลยครับ อีกต้นหนึ่งครับผมเจออีกแล้ว นี่ตัวนี้จะเป็นต้นเล็กหน่อย อืม โอเค ไปต่อกันเลยครับ ผมขี่จักรยานมานะคุณผู้ชมแต่เช้าเลย มาเจออีกต้นหนึ่งแล้วฮะคุณผู้ชม นี่ นี่เป็นต้นใหญ่เลยนะฮะนี่ สวยเลยปลูกประดับก็ได้นะคุณผู้ชมเนี่ยปลูกประดับได้สวยงามมาก โอเคครับไปดูกันต่อเลย มันจะมีอยู่ สองเส้นทางคุณผู้ชมเส้นทางนี้กับ ฝั่งนี้นะคุณผู้ชม ก็ ต้นตัวเนี้ยต้นสามสิบจะมีอยู่สองที่เลยเดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้แล้วกัน เราดูเส้นนี้ก่อนโอเคครับ เรามาเจออีกแล้วอยู่ใกล้ๆกันเลยครับคุณผู้ชมสองต้นเลยครับ นี่คุณผู้ชมเห็นไหม นี่จะเป็นต้นเล็กเลย ใกล้ๆกันอีกต้นหนึ่งฮะ นี่นี่นี่ นี่นี่สุดยอดเลย โอเคครับ เจออีกแล้วครับผมนี่มันเยอะมากจริงๆนะคุณผู้ชมนี่เลย นี่ฮะ จังหวัดสุรินทร์ก็มีดีนะฮะท่านผู้ชมนี่ ต้นสามสิบสาวน้อยร้อยผัวโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะฮะ เจออีกแล้วครับ อยู่ใกล้ๆกันเลยนี่ต้นหนึ่ง ตรงนี้อีกต้นหนึ่ง เนี่ยพุ่มสวยนะคุณผู้ชมเนี่ยเหมาะสำหรับปลูกประดับเลย นี่ครับ แล้วอยู่ฝั่งนู้นอีกนะนั่นน่ะใกล้ๆกัน เห็นไหมนั่นนี่นี่ต้นนี้นี่นี่นี่ โอเค เดี๋ยวไปดูกันต่อนะฮะ อ่ามาเจออีกแล้วนี่นี่นี่ ใกล้ๆกันเลยนะฮะ แล้วก็อยู่ฝั่งนี้ มันจะมีอยู่สองฝั่งเลยนะ ตรงนี้อีกต้นหนึ่ง นี่ เป็นไงครับผมเยอะไหมครับผมนี่ฮะ แล้วจะมีอยู่ข้างล่างนู้นอีกนะฮะคุณผู้ชม อยู่ฝั่งนู้นนั่นนะฝั่งนู้นนะเนี่ยปลายนิ้วผมตรงนั้นนะ แล้วก็ตรงนี้อีก นี่ตรงนี้กำลัง ผลิตใบใหม่อยู่เลย ใบกำลังสวยนะฮะ นี่อีกต้นหนึ่ง ต้นเล็ก โอเค นี่ฮะตามทางนี้ไปเลย โอเค เนี่ย ไปตามทางนี้จะเจอทุกจุดเลยนะครับผม นี่คุณผู้ชมเรามาเจออีกแล้วนะตัวนี้กำลังออกยอดใหม่เลยกำลังเป็นยอดอ่อนเลยนะคุณผู้ชมดู เนี่ยตัวนี้จะเป็นรอยโดนไฟไหม้นะนี่สวยงามมาก โอเค เจออีกแล้วคุณผู้ชมนี่นี่นี่ นี่ครับ นี่ฮะต้นใหญ่เลยล้วนจะเป็นต้นใหญ่ซะส่วนใหญ่ โอเคฮะใครสนใจสนใจติดต่อได้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไว้นะฮะคุณผู้ชมที่ใต้คลิปนั่นเอง โอเคครับ ตรงนี้จะเป็นอีกต้นหนึ่ง นะฮะคุณผู้ชมนี่ ต้นใหญ่เลยนะฮะ เห็นหรือเปล่านะฮะ เนี่ยเขียวๆนี่เลย โอเคคุณผู้ชมเรามาถึงหน้าป่าโคกแล้วฮะ เดี๋ยวผมจะปิดคลิปประมาณนี้ก่อน ก็เนี่ย ตั้งแต่ทางนี้ฮะ อ้อมไปโน่นเลยก็ถือว่าไกลพอสมควรก็มีอยู่ทุกจุดเลยให้เห็นเห็นกันนะค่อนข้างที่จะหลายต้นถ้าเป็นฤดูฝนเนี่ยจะกว่านี้นะฮะ ดูครับ ตรงนี้ก็มีเห็นไหมต้นเล็ก โอเคประมาณนี้นะคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างกับการพาชมต้นสามสิบของเราเยอะเลยใช่ไหมล่ะครับผมนี่แค่เป็นส่วนหนึ่งนะอีกส่วนหนึ่งก็ทางนี้เลยตรงไปเลยจะมีสองทาง ยังไม่ได้เดินหมดนะคุณผู้ชมมีอยู่สองทางทุกที่ทุกทางมีนะฮะคุณผู้ชมและฤดูฝนจะมีเยอะกว่านี้นะคุณก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนั่นเองคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนกับการพาคุณพาคุณผู้ชมมาดูต้นสามสิบ ในป่าโคกและตามข้างทางมีเยอะมากๆเลยนะฮะท่านผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ